ติดตามคลิปใหม่ก่อนใครได้ที่ช่อง YouTube กระทืบหนังค่ะ
แนะนำ 5 หนังอาชญากรรม แบบสุ่ม เรื่องที่ 1 Drive ปี 2011 ขับดิบ ขับเดือด ขับดุ หนังมีความยาวทั้งหมด 100 นาที กำกับโดยนิโคลัสไวดิ้งบรีฟิน หนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของไดรเวอร์ นักขับ stunt ที่ทำงานในฮอลลีวูด แต่ในโลกใต้ดิน เขาเป็นที่รู้จักจากการรับขับรถหนีในทุกสถานการณ์ อย่างไรก็ตามไดรเวอร์พบว่าตัวเองกลายเป็นเป้าของกลุ่มคนที่อันตรายที่สุดใน LA โดยเฉพาะหลังจากที่เขาได้ช่วยเหลือไอรีนจากการถูกทำร้าย และเมื่อเขาถูกไล่ตามอย่างกระชั้นชิดขึ้นมาทุกเสี้ยววินาที สิ่งเดียวที่ไดรเวอร์สามารถทำได้เพื่ออยู่รอดนั่นก็คือซิ่ง
Do you remember this?
เรื่องที่ 2 Traffic ปี 2000 คนไม่สะอาด อำนาจ อิทธิพล หนังมีความยาวทั้งหมด 147 นาที กำกับโดยสตีเวน โซโดเบิร์ก หนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของฮาเวียร์ตำรวจเม็กซิกันที่ประจำการอยู่บริเวณชายแดนกับเพื่อนสนิทที่เป็นตำรวจด้วยกัน ทั้งคู่สังกัดอยู่ในกรมตำรวจที่มีนายพลซาลาซาซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนายตำรวจตรงฉินเป็นผู้นำ เมื่อต้องเผชิญกับความลุ่มหลง และความละโมบ ฮาเวียร์จึงพยายามที่จะต่อต้าน แต่ยิ่งต่อต้านมากเท่าใด เขาก็พบว่าตัวเองและเพื่อนคู่หูนั้นยิ่งถลำลึกลงไปในวังวนของความฉ้อฉลมากขึ้นเท่านั้น
Car and shoot him in the head.
Traffic.
เรื่องที่ 3 Blow ปี 2001 ราชา ยานรก หนังมีความยาวทั้งหมด 2 ชั่วโมง 4 นาที กำกับโดยเท็ดเดมี จากเรื่องจริงในยุค 70 ธุรกิจการค้ายาเสพติดข้ามชาติดำเนินไปอย่างรวดเร็ว โดยมีชายหนุ่มชาวอเมริกัน ชื่อจอร์จจุง เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนอให้เห็นช่วงชีวิตจริง ที่ขึ้นสู่จุดสูงสุด และดำดิ่งลงเหวของจอร์จจุง ตั้งแต่ยุค 60 ในความใสซื่อ จนมาถึงยุค 80 ที่เงินกลายเป็นพระเจ้า แทนที่เขาจะเป็นคนงานก่อสร้างตามแบบบิดา จุงกลับเลือกเดินทางไปยังโคลัมเบีย สถานที่ที่เขาได้ค้นพบแสงสว่าง ความรักและความเพลิดเพลินใจ จากเงินที่ได้จากการขายยาเสพติด และการที่เขาได้พบกับดิเอโกซึ่งเพื่อนซี้คนนี้นี่เอง ที่แนะนำให้จุงได้รู้จักกับพาโบเอสโคบา มหาเศรษฐีพ่อค้าโคเคนข้ามชาติ
I hope not, Pop.
เรื่องที่ 4 แจ็คกี้บราวน์ปี 1997 แผนหักเหลี่ยม ทลายแก๊งมาเฟีย หนังมีความยาวทั้งหมด 154 นาที กำกับโดยเควนติน ทารันติโน แจ็คกี้บราวน์ถูกจับข้อหาลักลอบขโมยเงินที่ได้มาจากการค้าปืนของเจ้านายเธอที่ทำงานอยู่ แต่โชคเป็นของเธอเมื่อเจ้าหน้าที่เรย์และนายตำรวจมาร์คตัดสินใจให้เธอร่วมมือจับกุมพ่อค้าอาวุธที่พวกเขาไม่รู้แม้กระทั่งชื่อแจ็คกี้จึงเหลือ2ทางเลือกคือ บอกเรื่องของพ่อค้าอาวุธออเดลแก่เจ้าหน้าที่ทั้งสองแล้วเป็นอิสระจากข้อหาทั้งหมด แต่ออเดลต้องไม่ระแคะระคายเรื่องนี้เป็นอันขาด เพราะนั่นหมายถึงความตาย ขณะนั้นเองแจ็คกี้ได้พบกับแม็กผู้ค้ำประกันวัยปลาย 50 ผู้ตกหลุมรักเธอ ทั้งสองเริ่มวางแผนขโมยเงินครึ่งล้านของออเดลอย่างลับๆ โดยไม่รู้เลยว่าสาวผมทองผู้หญิงของออเดลก็ต้องการเงินของเขาเช่นเดียวกัน
That was fun.
Yeah, I really hit the spot.
Quentin Tarantino's Jackie Brown.
เรื่องที่ 5 โรนิน ปี 1998 โรนิน 5 มหากาฬล่าพลิกนรก หนังมีความยาวทั้งหมด 121 นาที กำกับโดยจอห์นแฟรนเคนไฮเมอร์ เรื่องราวของโลกที่ดำรงอยู่ได้ด้วยความซื่อสัตย์และเมื่อแซมรับงานจากลูกค้าลึกลับที่ไม่ทราบที่มาคนหนึ่ง ให้ไปลักขโมยกระเป๋าที่เอาไว้ใส่เอกสารลับสูงสุด งานนี้จะสำเร็จได้ พวกเขาจำเป็นจะต้องทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน คือการไว้ใจซึ่งกันและกัน และจะต้องทราบด้วยว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์ คือความมุ่งปรารถนา ความโลภที่ลุ่มหลง จนกระทั่งไม่สนใจ เรื่องของความไว้วางใจ จนถึงทำให้เป็นเหตุของปัญหาที่จะพานำไปสู่การเป็นศัตรูกันในที่สุด
Ronin.
ติดตามคลิปใหม่ก่อนใครได้ที่ช่อง YouTube กระทืบหนังค่ะ